สวัสดีครับ อยู่กับช่วงเล่นก่อนส่งกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาเดี่ยวๆกับหัวดับเบิลอีกแล้ว <laughs> นะครับผมมันมีหลายชิ้นนะก็เลยอยากจะรีวิวอีกละกัน <laughs> นะครับได้มาอีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือ Memory Gacha นะครับผมเป็นตัวนี้นะ เป็นตัวของ Mask Rider Ichigo นะครับหรือ V หนึ่ง นะครับผมอันนี้ก็สวยๆนะ ก็คือได้มาแบบก็สวยๆอยู่ นะครับผมเพราะว่าไซโคลนโจ๊กเกอร์ไปแล้วครับส่งไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับผมก็อยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ มีแค่อันเดียวนะ ไอตัวนี้จะใส่ในฝั่งทางนี้นะ เพราะว่าใส่เมมแล้วก็จะเอ็ดประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูลูกเล่นกันเลยดีกว่าลูกเล่นตัวนี้นะครับผมเป็นการกดแล้วมันไม่มีเสียงไม่มันมีเสียงแต่มันไม่มีแสงนะ
สำหรับลูกเล่นตัว
เพราะว่ามันเป็นกาชา นะครับผมจะมีแค่ลูกเล่นแค่เสียงนะครับฐานใส่สองก้อนนะ โอเค เดี๋ยวลองกดดู อ่าเสียงมีอยู่สามเสียงนะครับผมเสียงไม่เยอะนะ โอเค เดี๋ยวลองเสียบกับเข็มขัดดูนะฮะ นะครับไม่มีเสียงนะครับเพราะว่าไม่มีแง่งเอาออกมาให้ดูก่อน มันไม่มีแง่งตรงตรงเนี้ย ที่เป็นท่าไม้ตายกับแปลงร่างนะครับ มันจะเป็นช่องง่อยๆเลยนะครับผมเลยไม่มีเสียงนะครับ โอเค แปลงร่าง นะครับมันจะมีการเว้นช่วงอยู่นะครับ ให้ไว้ให้อีกฝั่งเนี้ยแปลงร่างก่อน นะครับผมเดี๋ยวรออีกรอบนะ ใกล้ๆ อ่า ไม่ว่าจะฝั่งไหนมันก็เสียงเหมือนกันนะอ่ะลองเสียบดู นะครับ ก็มีเสียงประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเมมอ่า
ท้ายคลิปกันดีกว่าไป
V หนึ่ง หรือ Ichigo นะครับผม ผมว่าสวยนะ สีมันเป็นสีสวยอ่ะ <laughs> จริงๆคือสวยอ่ะ นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะชอบกันหรือเปล่าครับผมอย่าลืมเม้นคอมเมนต์กันได้นะคอมเมนต์แบบถล่มทลายกันไปเลย <laughs> นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยล่ะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรจะเป็น ดี เอ็กซ์ Rider หรือว่าจะเป็น ดี เอ็กซ์ Sentai ก็ต้องติดตามกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย